เพชร เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate หกถึงเจ็ด ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate เจ็ด และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate เจ็ด นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate เจ็ด และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate เจ็ด ด้วยค่ะ ร้าน Piggy Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate เจ็ดถึงเก้า และบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate หกถึงเจ็ด ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สำหรับใครนะครับที่เติมโค้ด Map All Star ไม่เป็นนั่นเองนะครับ วิธีก็ง่ายๆครับผมกดที่ขวาล่างนะครับ Setting อ่าเสร็จแล้วนะ มันจะมีคำว่า Enter Code นะครับ ให้ก๊อปโค้ดนะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะ จะปักหมุดไว้ให้นะครับ น้องก็เอามากรอกเอาแล้วกันนะครับผม กดวางลงไปครับอ่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แปลว่าเราต้องลบเนี่ย เห็นไหมมันมีช่องเกินมาหนึ่งช่องครับปุ๊บอ่าแล้วเราก็จะได้เพจครับ โดยที่ไม่ต้องกด enter โค้ดใหม่นี้โค้ดใหม่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะอืมเมื่อกี้พูดกับผิดเนี่ยอ่ะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ให้นะ ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆ มือถือก็สามารถทำได้นะครับ ได้ทุกคนเนาะโอเค สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเอง วันนี้นะครับผมเราก็มีน้องโทกะกับน้องมากะนั่นเองนะครับอ่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าน้องมากะมาจากเรื่องอะไรเนาะน้องมากะนะครับมาจากเรื่อง Soul Eater นั่นเองนะครับผม ส่วนน้องโทกะมาจากเรื่อง My Hero Academia นะครับอ่าก็เป็นตัวละครหญิงเนาะทั้งคู่นะครับผม ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นตัวตีเลือดไหลนั่นเองนะอืมซึ่งน้องมากะเนี่ยเพิ่งมาครับ ก่อนหน้านี้นะครับน้องโทกะคืออยู่ใน meta เนาะอ่าตอนนี้ครับมีคนที่จะมาทวง meta ใหม่นั่นเองอ่านั่นก็คือน้องมากะนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเปิด stat ให้ดูนิดหนึ่งนะครับอ่านี่คือ stat น้องมากะนั่นเองนะครับอืมก็เวลหกสิบเอ็ดนะอ่าเวลเท่ากับน้องโทกะนั่นเองอ่าซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยวินาทีการตีระยะอะไรก็จะแตกต่างกัน damage ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผมโอเค แต่เราวันนี้นะครับจะมาทดลองนะครับสองตัวนี้นะในโหมด Infinity Mode ด่านโคโดฮะนั่นเองก็คือตอนแรกอะกะว่าจะเล่นแบบทีมเต็มนะครับแล้วเจอกันแต่มาลองนั่งคิดดูนะครับผมมันจะมีเรื่องนิดนึงก็คือพี่กดพลาดพี่กด fail อะไรอย่างนี้เนาะพี่ก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยขอไม่ทำเป็น Infinity Mode แบบจัดทีมเต็มแล้วกันเออแต่จะเป็นการวางแบบ Infinity Mode นั่นเองก็คือด่านโคโนฮะจะมีการวางจุดเนาะก็คือพี่จะวางให้มันพยายามให้มันเหมือนกันที่สุดนะครับสำหรับสองตัวนี้เออก็คือจะวางวางวางแล้วก็จะ ดูนะครับว่ามันจะหลุดที่ตรงไหนนั่นเองอ่าแล้วก็จะวางมีฮอกไว้ข้างหลังนะครับเพื่อกันตัวที่เป็นตัวแอร์ วิ่งหลุดนั่นเองอ่าแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าสองตัวไหนเนี่ยมันจะได้ไกลกว่ากันแล้ว มอนเนี่ยมันจะโดนเลือดทุกตัวไหมเออจริงๆเนี่ย คลิปเนี้ยที่จะทำอ่ะก็คือจะเทียบไปเลยครับว่าไอ้ตัวไหนมันตีเลือดไหลดี damage ดีกว่านั่นเองก็คือจะเทียบไปว่าเลือดไหลดี damage ดี wave เช่นเดียวกันก็คือสักสามอย่างเลยนะครับผมก็จะมาดูนะแบบยืนดูเลยว่าเฮ้ยมีตัวไหนเลือดหลุดมั่งตัวไหน ตีไม่โดนมั่งตัวไหนตีโดนมั่งอะอะไรประมาณนี้นะจะ test ให้ดูหมดเลยจะได้รู้กันไปเลยครับว่าใครเป็นของจริงนะเออแต่ส่วนตัวนะครับ พี่คิดว่ามากะชนะนะรอบนี้น้องๆคิดว่าใครชนะครับคอมเมนต์ก่อนนะก่อนดูนะเว้ยไม่ใช่มาดูแล้วก็คอมเมนต์นะเออมันก็เฉลยดิ ไปเดี๋ยวเราเข้า Infinity Mode กันไปเลย อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Infinity Mode แล้วเราแบ่งให้สองจอครับทางซ้ายนะครับฝั่งมากะนั่นเองจาก Soul Eater นะครับส่วนทางขวานะครับ โทกะครับจาก My Hero นะครับผมอ่า ต้องดูเนาะ stat ทั้งสองตัวนี้นะครับใกล้เคียงมากๆเนาะอ่าใกล้เคียงตรงไหนล่ะประชดนะครับอ่ะก็อันนี้ก็จิ้มให้ดูแล้วนะครับว่าทุกตัวถูกอัพ max และถูกวางใกล้เคียงกันต้องบอกก่อนว่ามากะเนี่ย ต้องแบบ ทิ้งห่างนิดนึงนะครับในการในการวางระยะเนื่องจากเขาตีเป็น เอ แอล อี ส่วนโทกะครับเป็นฮิตเดี่ยวแต่ตีเร็วนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราขอพูดถึงเรื่องราคากันก่อนนะครับ ซึ่งโทกะนะครับรวมราคาแล้ว สี่พันเจ็ดสิบหก ครับอ่าส่วนมากะนะครับรวมราคาแล้ว สามพันสองร้อยสี่สิบ นั่นเองก็คือมากะถูกกว่าตอนนี้มากะ win แล้วนั่นเองนะครับ แต่มากะเนี่ยอัพสองขั้นครับแต่โทกะเนี่ยอัพสามขั้นมันเลยแพงเป็นเรื่องปกติอ่ะต่อมาครับผมเรื่อง damage ครับมากะชนะนั่นเองอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับโทกะอยู่ที่สี่สิบอ่าต่อมาครับผม rank นะครับอ่า rank มากะก็ชนะอีกครับอ่า ตี ยี่สิบห้า ส่วน โทกะตีแค่เจ็ดระยะเนาะอืมซึ่งมันก็แคบนิดเดียวแต่นั้นเขาตีเป็น เอ แอล อี ด้วยเขาตีแบบ ไกลด้วยนะครับส่วนวินาทีที่ตีครับแน่นอนครับในเกมไม่มีใครสู้โทกะได้แล้วแต่มากะเนี่ยก็ตีเร็วเหมือนกันนะครับ สองจุดแปด ซึ่ง มันก็ตีเร็วอะตีเป็น เอ แอล อี ในมุมกว้างแล้วก็ ถือว่าเร็วนะ สองจุดแปด ตีแบบเนี้ย อารมณ์คล้ายๆจีนอสเลยแบบรัวๆแต่จีนอสมันตีฮิตเดียวแต่เนี้ยมันตีเป็น เอ แอล อี นะ ต้องคิดด้วยนะครับซึ่ง ดู stat แล้วเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับแต่ มันก็มีหลายคนครับ ที่อยากให้ทดลองเพราะว่ามันดูด้วยตาเปล่าไม่ได้เนาะเพราะเนื่องจาก โทกะเนี่ยตีค่อนข้างเร็วมันก็เลยทำให้แบบหลายคนก็เลยเออโทกะอาจจะมีสิทธิ์ชนะหรือเปล่านี่ครับเดี๋ยวเราก็จะตัด wave ให้มันเท่ากันเป๊ะๆเลยนะทั้งสองฝ่ายนะครับอ่ะ และเดี๋ยวเราก็ คงไม่พูดอะไรมากครับเนื่องจาก wave เนี่ยแป๊บเดียวมันก็จบแล้วเนื่องจาก มันเป็นตัวสี่ดาวทั้งคู่นะครับอ่ะต้องบอกก่อนสองตัวนี้เป็นตัวสี่ดาวทั้งคู่เนาะการหายากความหายากหาง่ายตอนนี้ก็พอๆกันแหละเออเนื่องจากแม่งกว่าจะออกมาแต่ละรอบทั้งสองตัวนี้นะครับ อืมเดี๋ยวเราก็ ปล่อยให้มัน ยาวๆไปละกันนะครับผมอ่ะ
I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be.
โอเค ตอนนี้ก็สรุปแล้วนะครับผม มากะชนะนั่นเองเนาะ ด้วยสกอร์นะครับ โทกะ สามสิบ wave ครับ มากะ สามสิบสาม wave นั่นเองเนาะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเห็นผลความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ เรื่องการที่ไม่มีตีเลือดไหลคือพี่เห็นโดนทุกตัวครับสำหรับมากะยังไงก็ตีโดนการันตีเลยนะครับ แน่นอนครับ meta ตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับ ตัวตีเลือดออกนั่นเอง ตอนนี้ได้กลายเป็นมากะของเราแล้วนั่นเอง เย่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 น้องมากะมาถึงก็ โฉดเลยนะ เออ ตบ ตบโทกะไปถึง สองถึงสาม wave เลย เออ อ่ะ แน่นอนครับ ทุกคนก็จะต้องรอดูแล้วว่า damage เท่าไหร่นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้ดูนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดของ เอ่อ เขาเรียกไง ฝั่งของ โทกะก่อนละกันนะครับผม อ่า เนื่องจากของโทกะเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดรูปเต็มก่อนปุ๊บ นี่ประมาณนี้ครับ รูปเต็ม อ่า นี่ของโทกะนะ ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะขยายให้ทีครับ โป๊ะ นี่ จึ๊บ นี่ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น แปดพัน นั่นเอง อ่า ซึ่งก็โคตรน้อยเลยนะครับผม ต่อมาครับ เรามาดูของฝั่งมากะกันบ้าง อ่า หลายคนอยากจะรู้แล้วล่ะ อืม ว่ามันจะ damage สักเท่าไหร่กันนะครับผม อ่า เห็นไหม เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเรา ซูมเข้าไปนี่ครับ อืม จึ๊บ เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง ก็ คูณสองอะ อารมณ์คือต่างกันสองเท่าอะ เท่าตัวนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์ประเด็นอะไรของหลายๆคนแล้วนะครับ ว่าโทกะ กับมากะใครเก่งกว่ากัน ตอนนี้แน่นอนครับ การันตีละ มากะเก่งกว่า แต่ ถาม มันต้องมีคำถามนี้แน่นอน เออ พี่กำลังจะพูดว่ามันต้องมีคำถามนี้แน่นอน ก็คือ แล้วโทกะยังใช้ได้อยู่ไหม อ่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าโทกะก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แบบว่าเออปุ๊บพอมากะมาแทนแล้วเราต้องรีบหามากะมากะมากะเลย ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ก็ หาโทกะ ถ้าเรามีโทกะอยู่แล้วเราก็ใช้โทกะไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ อ่ะ รอจนมากะมาเราค่อยสุ่มหาแบบชิวๆ แล้วค่อยปั้นไปทีละนิดทีละนิด ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะยังไง wave ตอนเนี้ยทุกคนก็มันยังไม่สมดุลมันยังไม่เสถียรนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยว wave มันก็จะเสถียรแล้ว มันก็จะล็อกกันหมดละ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั่นแหละ ตอนนั้นเราค่อยมาไล่ตามเขาก็ได้ครับ ถ้าเรามีฝีมือพอนะ สำหรับการเล่นโหมด Infinity Mode นะครับผม ซึ่งมันก็ง่ายดายมากๆ อ่ะ ก่อนจะไปนะครับ พี่ฝากนิดนึงนะครับ ตอนเย็นนะครับผม จะมีคลิปนะครับ เกี่ยวกับรีวิวโมเดลนั่นเอง อ่า ซึ่งคลิปนั้นจะแจกนะครับ มีกิจกรรมจะแจกโมเดล figure แรมนะครับจากเรื่อง Re:Zero นะครับใครที่ดูและอยากได้อยากร่วมเล่นกิจกรรมนะครับรอดูคลิปแล้วก็ ไปดูแล้วก็ไปร่วมเล่นกิจกรรมด้วยนะ นะครับผมอ่ามันเป็นกิจกรรมฉลอง ห้าหมื่น sub คริสต์มาสและก็ปีใหม่นั่นเองคือพี่ขอล่วงหน้าเลยช่วงปีใหม่พี่คงอาจจะต้องใช้เงินอย่างมหาศาลนะครับให้พ่อแม่เนาะเออพี่ก็เลยแบบเออขอแจกให้น้องๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อแม่ก็ค่อยให้เขานะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้บายครับผม